สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า เราอยู่ในหัวข้อคริสต์มาสอัศจรรย์ตอนแผนการอัศจรรย์ตอนที่ 16 รื้อฟื้นพันธสัญญา จากพระธรรมอพยพบทที่ 34 ข้อที่ 10 ถึงข้อที่ 14
พระธรรมอพยพบทที่ 34 ข้อ 10 ถึง 14 ฝ่ายพระองค์ตรัสว่า ดูเถิด เราจะทำพันธสัญญาไว้ เราจะทำการอัศจรรย์ต่อหน้าชนชาติของเจ้า ซึ่งไม่มีผู้ใดกระทำในประชาชาติใด ทั่วพิภพและประชาชนทั้งปวง ซึ่งเจ้าอยู่ท่ามกลางเขานั้น จะเห็นกิจการของพระเจ้า เพราะการซึ่งเราจะทำต่อเจ้านั้น จะเป็นสิ่งที่น่ากลัวยิ่งนัก จงถือตามคำซึ่งเราบัญชาเจ้าในวันนี้ ดูเถิด เราจะไล่คนอาโมไรต์ คนคานาอัน คนฮิตไท คนเปริซี คนฮีไวต์ และคนเยบูส ไปให้พ้นหน้าเจ้า จงระวังตัวให้ดี อย่ากระทำพันธสัญญากับชาวเมือง ซึ่งเจ้าจะไปถึงนั้น เกรงว่าจะเป็นบ่วงแล้วดักพวกเจ้า แต่เจ้าทั้งหลายจงทำลายแท่นบูชา และทุบเสาอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาให้แหลกละเอียด และโค่นบรรดาอาเชริมของเขาเสีย เจ้าอย่านมัสการพระอื่นเลย เพราะพระเจ้าผู้ทรงพระนามว่าหวงแหน เป็นพระเจ้าผู้ทรงหวงแหน
เมื่อชนชาติอิสราเอลได้กราบไหว้ทางสร้าง <laughs> ก็สร้างรูปโคขึ้นมานะวัวทองคำขึ้นมาเนี่ย นะครับแล้วเมื่อโมเสสลงมา ก็โมโห ในการกระทำของชนชาติอิสราเอลอย่างมากมายเพราะถือว่าเขาไม่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าและเขาได้ละทิ้งพระเจ้า และในเวลานั้นก็พระเจ้าก็ทรงพระพิโรธด้วย จนกระทั่งพระเจ้าบอกว่าจะไม่สนใจชนชาตินี้ละ จะเอาโมเสสคนเดียวและเอาพงศ์พันธุ์โมเสสเนี่ยเป็นตัวตั้ง นะแต่ตอนหลังโมเสสก็ทูลอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทำงั้นเลย เพราะถ้าพระเจ้าทำงั้นแล้วเนี่ยคนทั่วไปเขาจะเห็นว่าพระเจ้าเอาชนชาติอิสราเอลออกมาทิ้ง ให้ตายเปล่าในถิ่นทุรกันดารก็จะเป็นลักษณะที่ทำให้พระเจ้าเสียศักดิ์ศรีทว่างตรงไปตามความรู้สึกของโมเสส ด้วยเหตุผลนี้พระเจ้าจึงให้อภัย เห็นแก่โมเสสนะฮะ และเมื่อชนชาติอิสราเอล ได้รับรู้ว่าเขาผิดพลาดต่อพระเจ้าไป นะฮะเขาก็กลับใจใหม่ นะฮะขอพระเจ้ายกโทษให้ขอพระเจ้าอภัยให้ นะครับ นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นพระเจ้าก็อภัยให้ นะแล้วก็ยกโทษให้ แต่พระองค์ก็ทำสิ่งหนึ่งตามมาคือรื้อฟื้นพันธสัญญาขึ้นมาใหม่ ไอ้การรื้อฟื้นพันธสัญญาเนี่ยจะพูดอีกคำหนึ่งการตอกย้ำสัญญา กำลังแปลความว่าพระองค์หมายความว่า เราออกมาจากอียิปต์ทำไม นะเราออกมาจากอียิปต์เพราะคำสัญญาที่พระเจ้ามีกับอับราฮัมใช่ไหม ว่าพระเจ้าจะประจกแผ่นดิน แห่งหนึ่งให้ เป็นแผ่นดินแห่งน้ำผึ้งและน้ำนม ซึ่งเราเรียกว่าแผ่นดินแห่งพันธสัญญา นะครับนั่นคือเหตุผลที่ทำให้พระเจ้าต้องพาชนชาติอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์เพื่อเข้าไปสู่แผนการพระเจ้าที่ทำไว้กับอับราฮัมคือไปยังแผ่นดินสัญญาที่เรียกแผ่นดินคานาอันแผ่นดินแห่งน้ำผึ้งและน้ำนมอันนั้นคือสิ่งที่พระเจ้าตอกย้ำว่าเราทบทวนกันหน่อยนะ งั้นบางครั้งบางคราชีวิตของเราในการติดตามพระเจ้าเนี่ยเราอาจต้องมีโอกาสมาทบทวนนะ ทบทวนชีวิตของเรากับพระเจ้าเหมือนกันเราเชื่อพระเยซูทำไม นะคำถามเนี้ยน่าจะเป็นคำถามในตัวเราเสมอว่าเราเชื่อพระเยซูทำไม บางคำคนลืมนะเชื่อพระเยซูทำไม นะฮะ ถ้าทบทวนให้ดีเนี่ยเราเชื่อพระเยซูครั้งแรกเนี่ย เราเชื่อพระเยซูเพราะเราต้องการได้รับความรอด คือตายแล้วได้ไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้านั่นคือเป้าหมายแรกของเราเลย แต่พอเราอยู่กับพระเยซูไปนานๆเข้าเป้าหมายนี้มักจะลืมเลือนไปสนใจกับความเป็นอยู่ของตัวเองละ อยากมีนู่นอยากมีนี่อยากได้นั่นอยากได้นี่นะฮะและเมื่อพระเจ้าไม่ให้เขารู้สึกไม่ค่อยพอใจ หรืออาจจะมีความรู้สึกไม่อยากจะอยู่กับพระเจ้าต่อไปแล้วเพราะลืมสัญญาเบื้องบนลืมจุดหมายครั้งแรกว่าออกจากประเทศอียิปต์ทำไม และเรามาเชื่อพระเยซูทำไมอันนั้นคือสิ่งสำคัญพระเจ้าเลยรื้อฟื้นสัญญาขึ้นมาใหม่ทบทวนใหม่ ยืนยันใหม่ นะเราจะไปแผ่นดินคานาอันนะพระเจ้าบอกชนชาติอิสราเอลเราจะไปแผ่นดินพันธสัญญานะ ที่พระเจ้าสัญญาไว้ให้กับอับราฮัม และเมื่อไปแล้วพระองค์ก็จะอะไรเอาคนท้องถิ่นออกไปพวกคนคานาอันคนอโมไรคน ปาริซี คนฮีไวต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วก็จะยกแผ่นดินนั้นให้เป็นของชนชาติอิสราเอลพระเจ้ายืนยันในพระสัญญาเดิมครั้งว่าเห็นพ้องต้องการตามนี้นะเป้าหมายของเราคือข้ามไปสู่แผ่นดินคานาอัน นั่นคือสิ่งพระเจ้ามาทบทวนกับชนชาติอิสราเอลว่าเราต้องชัดเจนกับการเดินไปด้วยกันนะ เหมือนกับพระธรรมยาจารย์นะพระธรรมอาโมสสิสองคนจะเดินไปด้วยกันถ้าไม่ตกลงกันจะไปได้ไง การรื้อฟื้นสัญญาคือการมาตกลงกันว่าเราเดินไปด้วยกันทำไม นะฮะเราเดินไปด้วยกันทำไมทำไมพระเจ้ามาช่วยเราเป้าหมายของพระองค์คืออะไรนะครับเช่นเดียวกันกับชีวิตของเราทั้งหลายทุกวันนี้พระเจ้ามาพระเยซูมาตายไถ่บาปเพื่อเราทำไม นะฮะพระเยซูมาตายไถ่บาปเพื่อเราเพื่อจะให้เรารอดพ้นจากการโทษพิพากษาโทษบาป เพื่อเราจะได้ไปสวรรค์กับพระเยซู อยู่สวรรค์กับพระเยซูในฐานะ บุตรของพระเจ้า อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราต้องมาทบทวนทำความเข้าใจว่าเรามาเชื่อพระเยซูเพราะอะไรแบบไหนนะและพระเจ้าเขาพยายามจะย้ำเตือนเรา เรื่องนี้ว่าเราเชื่อพระเยซูทำไมฉะนั้นเมื่อมีเหตุการณ์ต่างเกิดขึ้นอย่าหลงประเด็น บางครั้งบางคราวเราเจอเหตุร้ายเราเจอเหตุไม่ดีเหมือนสถานการณ์โควิดเรามีความรู้สึกท้อใจนะฮะแต่ความท้อใจจะหายไปเมื่อเราหันกลับมาใหม่ครั้งว่าเอ๊ะเราติดตามพระเยซูเพราะอะไร นะฮะเป้าหมายสูงสุดคือต้องการไปอยู่กับพระเจ้า ในสถานนะฮะนั่นคือสิ่งที่ต้องการส่วนที่เหลือ พระองค์ก็จะรับผิดชอบดูแลเราในการอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุข นะฮะอันนั้นคือสิ่งที่พระเจ้าจะ ทรงนำเราและความสุขที่ว่านี้ไม่ใช่ความสุขที่เราต้องการเป็นความสุขอย่าง ทั่วๆไป นะมีกินมีใช้นะฮะอันนั้นคือสิ่งที่พระองค์ต้องดูแลเราแน่นอน นะไม่ให้เราอดตายนั่นก็อยากจะหนุนใจให้มองเห็นว่านี่คือการรื้อฟื้นพระสัญญานะพระเจ้ารื้อฟื้นยากับชนชาติอีกครั้งหนึ่งว่าเอานะตั้งแต่นี้ไปจำไว้จะไปคานาอัน นะครับมันขอให้เชื่อฟัง ขอให้เชื่อฟังเช่นเดียวกันพระองค์ก็จะพยายามย้ำเราว่าเราเชื่อพระเยซูทำไม เชื่อเพราะเรารับการไถ่บาป รับการยกโทษบาปเพื่อจะไปอยู่กับพระเจ้าเป็นนิจในสวรรคสถานกับพระองค์นั่นคือสิ่งพระองค์พยายามจะย้ำเตือนกับเรานั้นจงเชื่อฟังพระเยซูเพื่อเราจะเดินไปกับพระเยซูและไปถึงจุดหมายปลายทางด้วยกันตามความตั้งใจของพระเยซูและตามความตั้งใจของเราร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์ขอพระเจ้าทรงนำอวยพรในคำหลายในการจะสัตย์ซื่อต่อพระองค์ และย้ำเตือนตัวเองเสมอว่าเราเชื่อพระเยซูเพราะต้องการไปสวรรค์ เราไม่เชื่อพระเยซูเพราะความสุขสบายในโลกนี้จึงสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าแต่พระเจ้าสัญญาว่าจะดูแลเราขณะที่เราอยู่ในโลกนี้เราจึงสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ เมื่อพระเจ้าทรงให้อภัยความผิดบาปของท่าน ท่านจะตอบสนองพระองค์อย่างไร
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ เมื่อพระเจ้าทรงรื้อฟื้นพันธสัญญาให้กับเรา จงรับเอาด้วยใจกตัญญู เพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จตามแผนการ
คริสต์มาสนี้คริสตจักรคริสต์คุณานุกูลขอเชิญท่านร่วมในงานคริสต์มาสอัศจรรย์ มิติใหม่แห่งการฉลองคริสต์มาสบนโลกออนไลน์ ท่านจะได้พบกับเสียงเพลงแห่งความอุ่นใจ ของรางวัลจับฉลากมากมาย และถ้อยคำกำลังใจแห่งความรัก พบกันทุกวันพุธ เวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่ง ทาง Facebook Live ของคริสตจักรคริสต์คุณานุกูล ตลอดเดือนธันวาคม เริ่มต้น 1 ธันวาคมนี้เป็นต้นไป พิเศษสำหรับผู้ที่แชร์โพสต์ประชาสัมพันธ์แบบสาธารณะ จะมีสิทธิ์ลุ้นรับบัตรของขวัญจากห้างสรรพสินค้าในเครือโลตัส มูลค่า 300 บาททุกสัปดาห์ แล้วพบกันทุกวันพุธตลอดเดือนธันวาคม